เริ่มต้นฝึก sweep จากกี่สายดีนะครับคำถามจากทางบ้าน สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ คำถามก็คือเราเริ่มต้นฝึก sweep จากกี่สายแน่นอนนะครับ sweep มันจะต้องมีประกอบไปด้วย2สายขึ้นไปนะครับเพราะว่าสายเดียวมัน sweep ไม่ได้นะครับต้อง2สายนะครับเราถึงจะดีด sweep ได้คือการดีดทิศทางเดียวกันลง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 แบบนี้นะ เริ่มจาก2สายดีที่สุดนะครับส่วนลูกที่จะใช้เนี่ยเราสามารถใช้ได้อิงจากสเกลนะครับตรงไหนก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ basic chromatic ไปเลยนะครับก็คือ1 2 3 4แต่ว่าคนละเส้นกันนะฮะ1ช่องไหนก็ได้ช่อง5แล้วกันนะครับ1นะครับ1 1นี่จะเป็นการกลิ้งนิ้ว นะครับนี่2สายนะครับจุดหลักของการฝึก sweep เริ่มต้นก็คือมือคุณจะต้องเบานะครับแล้วก็ดีดไปให้ไปโดนอีกสายหนึ่งนะครับเบาๆเนี่ยดีดขึ้น ให้มาโดนสายบนเบาๆนะครับแล้วขึ้นเนี่ย นะเพราะปกติเราจะดีดเป็นลงขึ้นนะครับลงขึ้น เนี่ยแต่ถ้า sweep มันจะดีดทิศทางเดียวกันก็คือ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นนะครับ1 2 1 3 1 4เนี่ยกลับมาขึ้น แต่ให้เสียงมันขาดจากกันนะครับเดี๋ยวเราจะลองฝึกกับ metronome ดูนะครับสำคัญก็คือคุณจะต้องเล่นช้าๆก่อนนะครับนี่ ประมาณนี้ครับเห็นไหมครับว่าทิศทางของ pick เนี่ยลงลงขึ้นขึ้นฮะง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไป sweep พวก3สายอะไรแบบนี้ คุณก็ต้องผ่านในส่วนของการ sweep 2สายให้คล่องก่อน เนี่ยประมาณนี้ครับ เราก็สามารถใช้กับลูกเล่นแบบไหนก็ได้ครับในสเกล เนี่ย control 2สายให้ได้ก่อนครับผมโอเค เมื่อรู้แบบนี้แล้วครับอย่าลืมเอาไปฝึกกันนะครับที่สำคัญก็คือเราจะต้องเล่นให้ relax ผ่อนคลายนะครับเสียงออกมาสะอาดชัดเจนนะครับ สนุกกับการที่ร่างกายเรา relax นะครับจะทำให้เราพัฒนาได้เร็วนะไม่ต้องรีบเก่งนะไม่ต้องรีบเร่งจนมือเราเนี่ยเกร็งนะฮะ เนี่ยสนุกกับการที่มือเราเบาช้าๆไปก่อน เนี่ยอย่าเพิ่งไปโลภฝึกหลายสายนะครับคุมแค่2สายให้ได้ก่อนโอเค ไปฝึกกันเลยนะครับ